สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อยู่ผมอาจารย์โน้ตนะครับ วันนี้มีกีตาร์อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น All Solid รุ่นขายดีประจำร้านเลยนะครับหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นกีตาร์ที่เสียงดีมากนะครับนะแล้วก็ราคาเนี่ยนะครับนะเป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์ของทุกท่านมากนะครับนะตัวนี้ก็คือกีตาร์ Elris ER9 นะครับนะตัวนี้เป็น All Solid นะครับราคาเพียง 22,600 บาทเท่านั้นนะครับนะตัวท็อปเนี่ยนะครับนะจะเป็นSolid Sicka Spruce นะครับ Back and Side ตัวนี้จะเป็น Indian Rosewood นะครับสวยมากๆนะครับนะจะมีโอ้โหไบรตัวลาย binding เดินสวยงามนะครับนะตัว binding เนี่ยจะเดินเป็น ABS นะครับมันจะเหมือนพวกกีตาร์วินเทจโบราณแล้วก็ตัวลายด้านหลังเนี่ยจะเดินสวยเลยนะครับแล้วก็ Indian Rosewood เนี่ยลายสวยมากๆนะครับนะคอนะครับเป็นมะฮอกกานีนะครับนะแล้วก็ ตัว rosette เนี่ยเป็น Obolon นะครับนะ bridge เป็น Indian rosewood นะครับจะมี Obolon ฝังนะครับนะ fingerboard เนี่ยจะมี Obolon ฝังตามจุดต่างๆนะครับ fingerboard เป็น ebony ด้วยนะครับนะแล้วก็ headplate ก็เป็นIndian rosewood ก็มีโลโก้ Elris นะครับลูกบิดก็เป็น Open Gear สีทองแบบนี้นะครับนะต้องบอกว่ากีตาร์ตัวนี้เนี่ยจะได้สไตล์แบบ พวก กีตาร์เหมือนแบบวินเทจวินเทจหน่อยนะครับนะแต่ว่า ด้วยราคาขนาดนี้นะครับ 22,600 บาทนะผมบอกเลยว่าโอ้ไม่มีอะไรถูกกว่านี้แล้วนะครับนะแล้วคุณภาพเสียงเนี่ยดีมากๆ แล้วก็คออะไรพวกนี้นะครับนะกำลังจับสบายมือนะครับนะมันเป็นกีตาร์ที่เล่นได้หลากหลายแนวทรง dreadnought ตัวนี้นะครับนะเล่น finger ก็ได้นะครับนะเล่น strum ก็ได้เล่นได้หมดเลยนะครับนะใครที่ชอบนะครับตัวนี้นะครับนะอยากให้มาลองดูก่อนใครอยากหา All Solid เนี่ยมีงบ 20,000 นิดๆเนี่ยอยากได้ All Solid สักหนึ่งตัวไอ้ตัวนี้เป็นไปได้นะครับนะแล้วเสียงดีมากๆนะครับนะจ่าย 22,600นะครับได้เสียงระดับ 6-7 หมื่นผมกล้ารับประกันเลยตัวนี้นะครับนะอ่ะผมฝากตัวนี้ไว้นะครับนะ Elris ER9 นะครับใครที่สนใจแวะมาดูได้ที่ Mayson Guitar Shop ทุกสาขานะครับนะในคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ